ครับสวัสดีครับคุณวินธัยครับ
สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยครับ คุณมรัตน์ครับ
เข้าสู่ประเด็นฟันธงเลยนะฮะหลายคนวิจารณ์นะครับว่าเมื่อวาน
ค่ะ อืม
ทหารอุ้มตู่เต้นเข้าค่ายกองพลที่เก้านั้นนะครับไปหลงเกมตู่เต้นตู่เต้นเขาตั้งใจจะให้จับอยู่แล้วให้อุ้มอยู่แล้วนะ
ค่ะมีการประเมินในเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
เอ่อคืออย่างเงี้ย
ค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยคงต้องมองในเรื่องของเอ่อเป็นเป็นทหารเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสงบนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ โดยพฤติกรรมเนี่ยจริงๆอาจจะมีการสื่อสารกันก่อนก็ได้ทีนี้เราไปมองในมุมเดียวที่เราเห็นขณะที่ทหารนั้นมีดำเนินการจริงๆเนี่ยจะมี
ครับ ครับ
ค่ะ
การผมว่าน่าจะมีการสื่อสารกันเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
มีการให้เหตุให้ผลกันนะครับแต่นี้เมื่อเมื่อเมื่อทหารดำเนินการแต่ว่าก็หลังจากนั้นเองก็ก็เห็นทราบว่าขณะนี้ก็ก็มีการหลังจากที่มีการพูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ขอความร่วมมือกันก็ก็ก็คงปล่อยกลับมาก็ไม่ได้อะไรนะครับ
ครับครับครับ
เพียงแต่ว่าก็ก็เป็นไปได้ที่ที่ที่จะเป็นอย่างที่ท่านพิธีกรสองท่านได้ได้
ครับ ครับ ครับ
ได้ได้บอกว่าเป็นข้อกังวลนะครับแต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันไปนะครับครับผม
ครับ ครับครับหลังจากที่อุ้มเข้าค่ายทหารกองพลเก้ากาญจนบุรีสิบชั่วโมงก็ปล่อยตัวกันออกมานั้นนะนะฮะจังหวะที่มีการปล่อยตัวนี่เข้าใจว่าเป็นคำสั่งจากส่วนกลางใช่ไหมครับจากศูนย์กลางว่าให้รีบปล่อยเสียเพราะว่าเก็บไว้นานจะเป็นเงื่อนไขทางการเมืองหนักขึ้นไปอีก
ให้ปล่อยตัว
เราไม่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 ทราบหรอกครับผมผมว่าคงผมว่าที่จริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยส่วนส่วนแรกเนี่ยน่าจะเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่มากกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คงคงเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีเอ่อต้องต้องมีแบบและวิธีในการประเมินอยู่แล้วต่อสถานการณ์แต่เชื่อเชื่อได้ว่าเจ้าที่เองเนี่ยคงเอ่อคงไม่เน้นที่จะให้เกิดภาพแห่งความรุนแรงอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ อือฮึครับ
ปฏิบัติก็ยังคงเป็นในลักษณะสุภาพจะเห็นว่า
ครับ
ค่ะ
หลังๆเนี่ยไม่ต้องกรณีนี้หรอกกรณีไหนก็ได้ถ้าเกิดมีแนวโน้มที่ที่เจ้าที่กังวลว่าถ้าปล่อยแล้วจะเป็นการพัฒนาไปสู่จุดอื่นๆเนี่ยเขาก็จะดำเนินการแต่ว่าวิธีดำเนินการบางที ต่าง ต่างที่ต่างเวลาเนี่ยเขาก็มีวิธีปฏิบัติอยู่แต่ว่า
ครับ
จะไม่ได้ออกในเชิงรุนแรงนะครับ
ครับครับเข้าใจครับเข้าใจครับไม่ว่าจะเป็นการไม่ว่าจะมีการคุยก่อนอุ้มหรืออุ้มแล้วคุยก็แล้วแต่มันก็ผ่านไปแล้วล่ะ
อืม
ประเมินว่าทหารได้หรือเสียฮะ
อืม
วันนี้เนี่ยต้องต้องมองว่าทหารเองต้องต้องบังคับใช้กฎหมายอยู่พอสมควรแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ถือว่าเราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับแล้วก็ถ้าในเรื่องความสงบเรียบร้อยเนี่ยผมว่าหลายๆท่านเองก็ก็ก็คงเป็นที่พอใจของประชาชนโดยส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะแต่นี้ในประเด็นเล็กๆเนี่ยถึงแม้จะเป็นความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามหรืออาจจะมีเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
อืม
อือหือ
ครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็คงคงคงไม่ละเลยที่จะปฏิบัติไม่ได้เพียงแต่ว่าถ้าเลือกจะต้องปฏิบัติก็ต้องมี มีความสมดุลที่เหมาะสมนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็อธิบายได้นะครับต้องไม่ให้ดูมันเป็นเรื่องที่ ดูรุนแรงจนเกินไปนะครับเมื่อเมื่อมีพฤติกรรมแบบนี้เจ้าหน้าที่ทหารก็มองแล้วว่าถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ช่วยให้ความขายจากมันดีขึ้นมันกลับจะไปไปไปมีผลทางด้านลบมากกว่าไม่ได้ลบกับในตัวทหารองค์กรหรือในตัวอุทยานอาจจะไปลบในส่วนอื่นๆเช่น
ค่ะ
เอ่อมันเหมือนกับมีการ แอบเคลื่อนไหวได้โดยไกลๆอย่างเงี้ยนะครับคนอื่นเขาก็ทำได้บ้างอย่างนี้ในโครงการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่ในกระบวนการในระบบแล้วรับจำนำข้าวเทละโลกันไปโรงสีเทละโลกันไปตรวจที่ที่นู่นที่นี่ผมว่ามันมันคงไม่เกิดความเรียบร้อยแน่นอนเลยนะครับต้อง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 มองในภาพรวมด้วยนะครับไม่
อืม
ครับ
ได้เจาะเป็นเคส
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าถ้าจะคิดว่า
ค่ะ
ปิดปิดกั้นในการที่จะรับรู้ไม่ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับไปตรงนั้นเหนื่อยเปล่าเพราะว่าขณะนี้ภาครัฐเองก็พยายามที่จะหากลวิธีที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยไขความกระจ่างให้อยู่แล้วนะครับคนละเรื่องกันครับผมครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวานรองนายกและรองหัวหน้าคสช.พลอากาศเอกประจินจันตองนะครับและท่านก็คอมเมนต์เยอะพอสมควรบอกว่าจริงๆเรื่องทำนองเนี้ยมันควรจะพูดกันให้รู้เรื่องก่อนและไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่า ไปสั่งจับไปสั่งอุ้มครั้งนี้นั้นเป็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 นคำสั่งใครนะฮะ ท่านพูดออกมาในในมุมที่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับปฏิบัติการเมื่อวานเพราะว่าทหารมันจะเสียมากกว่าได้คือไปหลงเกมเขานะฮะ คุณวินไทยว่าอย่างไรครับ
เราต้องขออภัยผมผมยังไม่ได้ติดตามเลยนะครับแต่ท่านี้ทางนั้นเนี่ยทางทางเจ้าที่เนี่ยก็สามารถที่จะสื่อสารกับกับในระดับผู้บังคับบัญชาได้อยู่แล้วนะครับ
อือหือ
แล้ว
อืม
อือหือ
ก็เพราะว่าพอพอหลังจากที่มีการปฏิบัติปั๊บก็คงจะต้องมีการมีการรายงานนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เองต้องต้องเป็นในระดับผู้บังคับบัญชาแล้วนะครับผมขออนุญาตมองในมุมที่
ค่ะ
ครับครับ
เจ้าหน้าที่มองเท่านั้นเองครับผม
ครับอ๋อครับ
นะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ขออภัยนะครับผมครับ
เอ๊ะสถานการณ์แบบนี้เราต้องกลับมาประเมินหรือทบทวนไหม เพราะว่าพฤติกรรมหรือลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นในกรณีอื่นๆคล้ายๆ เกิดขึ้นอีกหลายๆครั้งอะค่ะ
ก็ก็ที่จริงแล้วไม่กังวลนะครับเพราะเชื่อว่าจริงๆแล้วก็ยังเคยได้รับความร่วมมือจากทั้งสองท่านเป็นและท่านอื่นๆเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
ครับผม
อืมครับครับเอ๊ะเขาสงสัยกันเมื่อวานทหารชุดที่ไปอุ้มนะครับทำไม
ครับ
จึงเป็นทหารจากกองพลเก้ากาญจนบุรีครับ มีการแบ่งพื้นที่กันดูแลอย่างไรครับเนี่ยฮะ
ครับต้องใช่ฮะต้องดูเรื่องของพื้นที่รับผิดชอบด้วยนะครับแต่ละเขตก็จะมีอยู่แล้วก็ก็เป็นแบบเขตที่เราแบ่งตามความรับผิดชอบคล้ายๆกับพื้นที่ของตำรวจสนอย่างเงี้ยครับผม
อืม อ๋อครับครับ
อ๋ออันนี้เป็น
เจ้าพนักงาน
ครับครับ
พื้นที่
รักษาความสงบเขาก็จะแบ่งไว้อยู่แล้วครับผม
ครับ ครับครับ
ค่ะ อืม
ตรงตรงตรงเอ่อตรงตลาดมหาชัยเมืองใหม่ซึ่งอยู่ธนบุรีปากท่อนั้นเป็นพื้นที่ที่เราตัดแบ่งให้กองพลเก้าเขารับผิดชอบนะฮะ
ผมเองไม่มั่นใจในข้อมูลนะครับแต่ว่าถ้าจากที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่ส่วนนั้นเนี่ยน่าจะใช่ครับครับผมเป็นพื้นที่เหมือนกับปริมณฑลแล้วก็เขตพื้นที่
อืม
กรุงเทพมหานครทางด้าน ทางด้านเหนือครับผม
อืม
อืม
นะฮะ
อืมคำถามสุดท้ายครับ
แต่ก็จะมีเป็นพื้นที่พื้นที่อยู่
อ๋อครับครับ
อ๋อแบ่งเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ครับครับ
ใช่ครับใช่ฮะเพราะว่าเจ้าที่เองต้องต้องมีพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับมาประสิทธิภาพของการควบคุมการกำกับดูแลนั้นเนี่ยมันก็
อืม ค่ะ
ครับ
จะจะเหมือนมีความคุ้นเคยคุ้นชินนะครับคุ้นชินทั้ง
ครับ ครับ
อืม
มวลชนด้วยคุ้นชินทั้งพื้นที่คุ้นชินทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่อยู่ในพื้นที่ครับ
ครับ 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 ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ครับผม
อืม
ครับคำถามสุดท้ายครับคุณวินไทยครับ เช้าวันนี้นะครับมีการเรียก หารือเพื่อประเมิน เอ่อผลปฏิบัติการจากเมื่อวานบ้างหรือไม่ครับประเมินกระแสสังคมประเมินกระแสสื่อประเมินอะไรต่อมีอะไรจากปฏิบัติการอุ้มเมื่อวานนั่นนะครับวันนี้มีการเรียกหารือไหมฮะ
อืมประเมิน
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกครั้งที่ที่ปฏิบัติอะไรการประเมินเนี่ยของเจ้าหน้าที่เนี่ยการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่หรือการประเมินในเรื่องสถานการณ์ในด้านการข่าวเนี่ยมีการประเมินทุกวันอยู่แล้วไม่ว่าจะมีเหตุการณ์หรือไม่มีเหตุการณ์
ครับ
ค่ะแต่สถานการณ์แบบนี้ระดับนโยบายต้องประเมินเพื่อดูในภาพรวมไหมคะ
ครับ
ผมผมเองยังอาจจะต้องรอในระดับผู้บังคับบัญชา
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
ครับครับ
ผมผมยังมองว่าการปฏิบัติเมื่อวานนี้
ค่ะ
มันมันก็เป็นการปฏิบัติหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่
อือฮึ
อืมค่ะ
ได้ไม่ได้มีอะไรที่
อือฮึอือฮึ
ที่ที่ดูแล้ว
อือฮึ
จะทำความตื่นเต้นหรือจะทำความกังวลให้กับ
ครับ ครับ
พี่น้องในสังคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าการการเข้าปฏิบัตินั้นนะที่จริงแล้วเนี่ยผมว่ามีสัญญาณอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วเมื่อเมื่อเห็นท่าทีต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าเจ้าที่ก็คงจะบอกแล้วว่าว่าการการการ
ค่ะ
การให้ข่าวในเชิงสาธารณะเนี่ยมันดู
อืม
ครับ
แล้วมันมีทิศทางมันดูน่าจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับครับ
ก็เลยน่าจะมีการเตือนผมเองก็เป็น
อืม
ครับ
คนที่ให้ข้อมูลไปกับสื่อด้วยว่าเออเนี่ยขณะนี้เจ้าที่ก็มองอยู่เหมือนกันนะใช้ดุลพินิจอยู่นะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมัน
ครับ
มันมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็ไม่เหมือน
ครับ
ค่ะ
กับกลุ่มหรือบุคคลอื่นๆที่ที่ให้ความร่วมมืออยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับครับ
เมื่อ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 เราส่งสัญญาณแล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อรุ่งขึ้นแล้วยังยังปฏิบัติอยู่เนี่ยเราก็ต้องดำเนิน
ค่ะ
ครับ
การแต่ว่าการดำเนินการก็ต้องไม่ให้ดูเป็นเป็นเรื่องที่มันดูเกินกว่าความเป็นจริงเกินกว่าเหตุและผล
ครับ
ค่ะ
แห่งการสมควรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อืมอืมเอาละครับขอบคุณมากครับคุณวินธัยครับครับ
ขอบคุณฮะ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพันเอกวินธัย สุวารีโฆษกคสชนะคะ
อืม ตอบตอบตามสูตรเป๊ะๆตอบตามสูตรเป๊ะๆคือคือคือไม่ต้องอ้อมค้อมเลยผมเข้าใจว่าเช้าวันนี้ประเทศไทยก็มีอยู่ไม่กี่ข่าว
อืม ก็ตอบได้เท่านี้แหละ ค่ะ
ข่าวราชภัฏยังเป็นประเด็นนำ
อยู่ในกระแสความสนใจของผู้คน
ขณะนี้ทิศทางของข่าวก็เคลื่อนไปถึงช็อตที่ว่ากำลังเดิมพันกันว่า
อืมผลสอบ
ประเมินกันว่า บิ๊กโด่งจะลาออกเพื่อลดกระแสหรือไม่
อ่านั่นคือประเด็นหนึ่ง
คำถามที่สอง สมมุติว่าเกิดลาออกจริงๆจะลดกระแสได้จริงหรือไม่
อ่าช่วยไหม ช่วยไหมหรือว่าจะลุกต่อไประดับบนของบิ๊กโด่งขึ้นไปอีกหรือเปล่ากดดันต่อ
ข่าวที่สองก็ยังเป็นข่าวก็ยังเป็นข่าวที่ขอนแก่นโมเดล
ใช่แล้วค่ะอยู่ในความสนใจของผู้คนเหมือนกัน
ขอนแก่นโมเดลภาคสอง
อืม
เมื่อวานพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพูดแปลก
อืมว่าไงคะ
ๆช่างมันเถอะ
<laughs>
ช่างมันเถอะ
อ่ะแค่พูดแปลกๆอ่ะ
แต่พูดแปลกๆพูดแปลกๆเรื่องคดีขอนแก่นโมเดลภาคสองนะครับ
อ่ะไปดูแล้วกัน อ่าไปจับความกันแล้วกัน
ราชภัฏขอนแก่นโมเดลภาคสองพันกันไปพันกันมาแตกปลายเป็นข่าวที่สาม
อืม
ใหม่มาแรง ตู่เต้น จงใจเดินไปให้ทหารจับที่ ตลาด
มหาชัยเมืองใหม่
มหาชัยเมืองใหม่ถ้าผิดไปจากนี้ตู่เต้นตบปากหมาแก่ได้เลย
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ ต้องไปถามสองคนนั้น
แง่แง่ เดินจงใจเดินไปให้ทหารจับ
เออ วางเกมไว้
ขณะที่ตำรวจเอ่อเข้าแสดงตัวแล้วก็เข้าไปขอควบคุมตัวแล้วก็นำขึ้นรถนะครับ
แยกกันด้วย แยกกันขึ้นรถไป
ทั้งคู่เนี่ยหัวเราะร่วนเลย
อืม เหมือนรู้ล่วงหน้า
สีหน้า สีหน้าสีตาของตู่เต้นณขณะที่ทหารก็ไปอุ้ม
ไม่ตกใจ
กลางตลาดมหาชัยเมืองใหม่นั้นนะครับ
ไม่ได้ตกใจ
รู้อยู่แล้วยังไง
ไม่ได้เหนือความคาดหมาย
รู้อยู่แล้ว
อืม
หลงเกมกูแล้ว
อ๋อเหรอคะ โอ้โห นี่เหมือนนั่งอยู่กลางใจตู่เต้น
ปัดโท
<laughs>
ปัดโท
ปัดโทษอืม
เราจะเบรกเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะเอาผู้รู้กลและเกมการเมืองมามองทหารนั่นนะครับอุ้มตู่เต้นได้หรือเสียทหารประเทศไทย
ช่วงหน้ามาติดตามกันนะคะ พักสักครู่ค่ะ